ก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูส่งงานพานท้ายวันที่ 4 พฤศจิกายนนะครับ ตัวนี้เป็นพานท้ายไม้สักงานทำสีดำด้านนะครับ ใส่ชุด cz455 นะครับ ใส่ขอบไก่เดิมได้เลยนะครับ ทำร่องไปให้แล้วนะครับ เดี๋ยวลองให้พร้อมใส่ครับ 455 cz455 นะครับ อันนี้เป็นทรงที่ลูกค้าเลือกมานะครับ ทำสีดำด้าน ท้ายพับก็เป็นแบบ M4 นะครับ รองแก้มปรับระดับ ท้ายยืดหดได้หลายระดับนะครับ รองแก้มปรับขึ้นลงได้นะครับ ล็อกน็อตตัวนี้นะครับ สองข้าง โอเคครับ สนใจก็สอบถามทางข้อความเพจได้เลยนะครับ หรือท่านใดที่ดูวิดีโอจากใน YouTube ลิงก์เพจกับลิงก์ไลน์อยู่ใต้วิดีโอนะครับ กดลิงก์แล้วทักเข้ามาได้เลยครับ รับทำทรงตามสั่งครับ มีทรงให้เลือกเยอะมากนะครับ ทักเข้ามาสอบถามก่อนได้ครับ ราคาไม่แพงครับ รับทำหมดนะครับ cz452 455 457 นะครับ สอบถามก่อนได้ครับ โอเคครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรับชมคลิปต่อๆไปนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.